ครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ตลาดขายของป่านะครับ ตลาดอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้นะ ระหว่างทางที่เราจะกลับบ้านนะครับ วันนี้มาทำอะไรเนี่ยซื้ออะไรบ้าง
ซื้ออาหารป่า
ป่า
พระฤาษี
โอ้มาซื้อปลาฤาษีป่ะ ตอนนี้เรามาดูนะครับไข่เป็ด ราคาถูกมากนะครับ140 บาท
ฟองไอ้เบอร์เท่ากันใช่ไหม
โหนี่ครับไข่เป็ด1ถัง150 บาทโอ้ได้เยอะมาก
Cause I'm taking my time, yeah, I ain't perfect.
เดินต่อครับ ที่ตลาดก็มีของป่าเยอะแยะเลยนะครับ อันนี้อีปูนาใช่ไหมเนี่ยอันนี้อีปูนาตัวใหญ่มากครับ นี่เมนูอะไรอ่ะ
ให้กินนุ่น100จ้า
โอ้แมงกินูนป่ะครับโอ้ นี่แมงกินูนนะครับ นี่อันนี้หอยแครงเอ้ยหอยจุ๊บนะครับนี่ผมชอบมากเลย หอยขมโลละ50 บาทนะครับ เมนูโปรดผมเลย อันนี้น้องวัวครับราคาน่าจะ300 บาท
Behind these doors, yeah, I can be such a mess now. Ooh, yeah.
อันนี้จักจั่นอ่อนนะ แพ็คละ100 บาท แล้วตอนนี้ครับเรามาหยุดที่ร้านกล้วยปิ้งนะครับ
ดูน่ากินมาก
น่ากินมาก จัดไป1ห่อ จ่ายตังค์ด้วย นี่เรากำลังซื้อบักไข่ผำนะครับถุงละ20 บาท มาตลาดป่าได้ยังครับเนี่ย
ขนมครก
ขนมครก
พี่เดนถ่ายอันนี้ให้เขา
นี่กล้วยพะโล้ใหญ่มากโอ้ดูเทียบกับมือเลยครับใหญ่มากใหญ่มาก นี่ครับเราได้แล้วครับเมนูหนังวันนี้ใส่ บักไข่ผำ เอานี้เลย
ซอยแล้วก็ยังไม่
ก็มีของป่าเยอะแยะเลยนะครับแมลงด้วงตั๊กแตนทอดนะครับ ตัดมาที่พี่ดีครับหิวมาก <laughs> หิวแล้ว
ขนมครกร้อนมาก
โอ้ครับนี่ครับเมนูเด็ดครับด้วงมะพร้าวตัวใหญ่ๆเบิ่มๆเลย
Feeling like I'm ready to get lost tonight. Yeah. Oh, let's get out of sight.
And move around.
โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้ของทุกครบแล้วนะครับ ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ไข่ผำนะครับ หนังวัวหนังควายนี่แหละนะครับ ต้มเดี๋ยววันนี้เราจะไปทำเมนู แกงไข่ผำนะครับ อยากซด อาหารอีสานแซ่บๆนะ แรง
This feeling I can't deny. I know that you wanna tell me that you're sorry. Tell me that you wanna tell me that you're sorry. Tell me, did you feel like I did when you were running round the city, knowing that you're pretty, acting like I was no.